ประวัติหลวงปู่ประเสริฐสิริคุตโต พรรษาที่ 22 พุทธศักราช 2542 คณะญาติโยมที่ศรัทธาสายญาณพญานาค เข้าไปกราบหลวงปู่ และเรียนสอบถามหลวงปู่ ญาติโยมกล่าว หลวงปู่ขออนุญาตเจ้าค่ะ บางคนทำไมสัมผัสได้ บางคนนิมิตเห็น บางคนไม่รู้ไม่เห็น แต่มีความเชื่อว่าพญานาคท่านเป็นกายทิพย์ บางคนคงคิดอยู่ว่าทำไมเราก็บูชาท่าน แต่ไม่ได้ทรัพย์และโชคเหมือนคนอื่นเจ้าคะ หลวงปู่กล่าวต่อ พญานาคเหล่ากายทิพย์ ลูกน้องหลวงปู่ผาง บริวารหลวงปู่ผางเนาะ คนอื่นทำไมเขามีโชค แต่เราทำไมไม่มี เพราะบารมีตัวเราเองไม่ถึง แล้วจะทำไงให้บารมีตนมากพอ เหล่ากายทิพย์ชอบคนที่ทำบุญให้ทาน ให้ทานเป็นประจำ รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ เสียงสวดมนต์ อันนี้สำคัญ ยิ่งสวดยิ่งได้ เหล่าเทวดาและกายทิพย์ท่านจะชอบมากๆ แล้วเสียงสวดมนต์นี้จะเป็นเกราะป้องกันภัยแก่ตัวเราเองได้ด้วย ไปไหนมาไหนนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะเข้ามาปกป้องเราทันที และการที่เราได้ทำบุญสิ่งใดไป ให้ระลึกถึงด้วย เขาด้วยจะดีมาก พอจะจวนเจียนไม่มีอะไรทีไร ทรัพย์จะมาเอง โชคจะมาเอง พรรษาที่ 23 พุทธศักราช 2543 ญาติโยมปุถุชนส่วนใหญ่เข้าใจว่าครูบาอาจารย์ท่านเมตตาอธิษฐานจิต ช่วยให้พ้นเพศภัยอันตราย หรือความขัดข้องต่างๆนานาได้ รูปที่ทำได้ดีนั้น รูปนั้นเก่ง รูปที่ทำไม่ได้นั้น รูปนั้นไม่เก่ง ไม่มีคุณธรรม แต่จริงๆแล้ว ที่ช่วยได้นั้นต้องมีบุพกรรมร่วมกัน เคยทำเคยสร้างร่วมกันมา มีวิบากต่อกัน เคยเป็นญาติเป็นมิตรบริษัทบริวารเกี่ยวเนื่องกันมาก่อน ถึงจะมาแก้ไขให้กันได้ หลวงปู่ผางบุพกรรมเคยเป็นเจ้าใหญ่นายโต และบำเพ็ญฤทธิ์เป็นฤาษีโยคีมาก่อน ย่อมมีกำลังมาก ถึงอิทธิฤทธิ์เยอะ ช่วยคนได้เยอะตามคุณธรรมท่าน แต่บางทีอาจจะไปฝืนธรรมชาติไปช่วยเขา บำบัดปลดป้องเขา จึงจำเป็นต้องรับโทษวิบากกรรมแทนเขา เหมือนคนทะเลาะกัน แต่เราดันไปเห็น เลยห้ามปราม เลยต้องหัวร่างข้างแตกทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง เป็นอย่างนี้ ครูบาอาจารย์บางทีออกมาสงเคราะห์โลก เพราะบางทีต้องชดใช้วิบากของท่าน หรือมาช่วยเหลืออนุเคราะห์ตามเหตุตามผล แต่ละรูปมีเหตุผลมีดีเฉพาะท่าน เก่งคนละด้าน เหมือนบางรูปถนัดช่างไม้ บางรูปถนัดช่างปูน เป็นอย่างนี้อย่าเอาไปเปรียบเทียบบารมีกัน แต่ใจเราเองนี้อยากอยู่ภาวนา อยากเป็นพระลูกวัดอยู่เงียบๆ ไม่ต้องแบกรับภาระก่อสร้างบริหารอะไร แต่ตอนนี้เขาก็เอาตำแหน่งเจ้าอาวาส เอายศพระครูมาให้ เอาหน้าที่พระอุปัชฌาย์มาให้ เจ้าคณะตำบลมาให้ เอาภาระมาให้แบก เลยได้แบก เพราะเห็นใจลูกพระลูกเณร เขาไม่มีใคร จะปล่อยไปตามยถากรรมหรือจะให้ไม่สนใจเลยก็จะกลายเป็นว่านิ่งดูดาย ไม่ยินดียินร้ายไม่เหลียวแลใครอีก พรรษาที่ 24 พุทธศักราช 2544 หลวงปู่ประเสริฐเล่าให้ฟังว่า สมัยมาอยู่กับหลวงปู่ผางใหม่ๆ พยายามตักตวง ทำตามท่านทุกอย่าง ไม่ว่ากิริยา อาการ ข้อวัตรต่างๆ จนฉันอาหารเจตาม ซึ่งตอนนั้นไม่มีอะไร มีพริกเกลือกับผักลวกธรรมดาธรรมดา ไม่เหมือนสมัยนี้ จนหมู่พระพูดเสียดสีว่า เลียนแบบครูบาอาจารย์ เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง ฟังดังนั้นจิตใจขุ่นมัวมากไปหลายวัน จนหลวงปู่ผางพูดเปรยๆขึ้นว่า จะทำตามพระอริยเจ้า หรือฟังพระอรหันต์ หรือจะเชื่อฟังปุถุชน ถ้าฟังปุถุชนก็จะเป็นปุถุชน ได้ยินดังนั้น ตกใจจิตสั่นละลัว ความขุ่นเคืองในใจหายหมด และได้กำลังใจยิ่งขึ้น และบอกกับหลวงปู่ผางว่า จะเชื่อและทำตามไม่หวั่นไหวตลอดชีวิต ถ้าได้สึกไปก็จะกินเจตลอดจนวันตาย หลวงปู่ผางได้ยินท่านก็ยิ้มพอใจ หลวงปู่ถามลูกศิษย์ว่า รู้ไหม อ่านว่าอะไร หลวงปู่ถามศิษย์ขณะที่ท่านกำลังเมตตาจารตัวธรรม หลานช้างลงในแผ่นตะกรุด ท่านก็ถามเบาๆ ขึ้นอีกครั้งว่า รู้ไหมที่เราเขียนนี่ อ่านว่าอะไร ศิษย์กล่าว ขอหลวงปู่เมตตาหน่อยครับผม หลวงปู่ตุทางอัตพระจักกะ ศิษย์กล่าวต่อ มีความหมายหรือมีที่มาอย่างไรครับ หลวงปู่กล่าว ปู่ผางเพิ่นพาอ่าน เพิ่นว่าเขียนสำนีกับพ่อ ตุทางอัตพระจักกะ ขอให้มีชื่อ มีรูปเฮา ใช้ได้คือกัน เพิ่นว่าดีเหมิดสุแนวนั่นละ ขันมีศีล มีสัตย์ สวดมนต์ภาวนาไปนำแห่งดีตื่มกัน ศิษย์กล่าวต่อ ใช้เป็นบทอาราธนาพระของหลวงปู่ผาง หรือของหลวงปู่ด้วยก็ได้ใช่ไหมครับ หลวงปู่กล่าวตอบ แม่น เอิ้นชื่อเพิ่นนำก็ได้ หลวงปู่ผางจิตตคุตโต ตุทางอัตพระจักกะ พรรษาที่ 25 พุทธศักราช 2545 ท่านสร้างวัดป่าเวฬุวัน ตั้งแต่ปี 2527 เป็นต้นมา ในปีพุทธศักราช 2545 นี้ ท่านเริ่มสร้างศาลาการประเรียน หลวงปู่พอมีปัจจัย จึงพาคณะสงฆ์ชาวบ้าน ศรัทธาญาติโยม ช่วยกันสร้างค่อยๆสร้างไป ตามปัจจัยที่หลวงปู่หามาได้ในสมัยนั้น ไม่มีการสร้างวัตถุมงคลใดๆ ที่จะเปิดให้ศรัทธาญาติโยมบูชาเลย มีเพียงแต่การรับกิจนิมนต์ งานผ้าป่า งานกฐินประจำปีเท่านั้น เมื่อวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างหมด หลวงปู่ก็ต้องไปขอเชื้อ เครดิต อิฐหินปูนทราย เหล็กจากร้านวัสดุก่อสร้าง ที่ตัวอำเภอเมืองอุบลราชธานี แถวแถวสามแยกวัดหนองนพคุณ ระยะทาง 40 กว่ากิโลเมตร เมื่อได้ปัจจัยจากงานพระป่ากฐิน ท่านก็นำไปจ่ายค่าวัสดุอุปกรณ์เหล่านั้น พรรษาที่ 26 พ.ศ. 2546 หลวงปู่ประเสริฐ พระสุปฏิปันโนในสายกรรมฐาน ผู้ไม่เคยขอและไม่เคยสั่งสมอะไร เคยมีคนถามหลวงปู่ว่า ศิษย์ถามหลวงปู่ หลวงปู่บอกบุญญาติโยมแหน่ครับ เพื่อเพิ่นอยากเฮ็ดบุญนำครับ หลวงปู่กล่าวตอบ เขาอยากมาทำ เดี๋ยวเขามาทำเอง บ่รบกวนเขาดอก บางคนหาเช้ากินค่ำ ค่อยๆทำไปนี่ละ มีเท่าใดก็เฮ็ดไปเท่านั้น เฮ็ดไปเรื่อยๆ มันก็สำเร็จเองดอก พรรษาที่ 27 พ.ศ. 2547 หลวงปู่นง ดำเนินการจัดสร้างให้ช่างไปขัดหินอ่อนศาลาและพระอุโบสถวัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสี อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 995 ตารางเมตร ด้วยงบประมาณ 280,000 บาท คำหมากน้ำบ้วนปาก น้ำลายน้ำมูกของหลวงปู่ผาง หลวงปู่ประเสริฐเล่าให้ฟังว่า คำหมาก น้ำหมาก กระดาษทิชชู่เช็ดปากของหลวงปู่ผาง เมื่อท่านคายลงกระโถน คนแย่งกันหมด ส่วนน้ำบ้วนปาก น้ำลายเสลดน้ำมูก ที่ท่านบ้วนลงกระโถน ศิษย์ที่ศรัทธาท่านกินหมด หลวงปู่เองก็กิน ตอนบวชใหม่ๆ ป่วยเป็นทอนซิลอักเสบ นอนป่วยอยู่ในกุฏิ คิดในใจว่าเอ๊ะ อยากได้น้ำมูกของหลวงปู่ผางมาฉัน ท่านจะให้ไหมน้อ สักพักเลยไปกราบหลวงปู่ผางที่หน้าห้อง ท่านก็เปิดประตูออกมา แล้วพูดว่า ไหนบอกว่าจะเอา เอาไหมนี่ ท่านก็หยิบกระโถนมาให้ หลวงปู่ประเสริฐก็เอาผ้าขาวบาง กองใส่แก้ว กองน้ำมูกของหลวงปู่ผางใส่กระโถนนั้น เอามาฉัน แล้วก็ไปล้างกระโถนมาคืนหลวงปู่ผาง และอีกเรื่องมีพระในวัดรูปหนึ่งเป็นวัณโรค เอาน้ำบ้วนปากน้ำลายในกระโถนของหลวงปู่ผางไปฉัน ก็หายจากโรคนี้ เรื่องนี้เป็นพลังของความศรัทธา ความเชื่อส่วนบุคคล ในองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ตนศรัทธาอย่างแน่วแน่ คิดว่าสิ่งเหล่านี้มีคุณวิเศษ สามารถรักษาโรคได้ โดยไม่มีความรังเกียจแต่ประการใด ประกอบกับสมัยก่อน วัดดุลเป็นวัดป่า ห่างจากโรงพยาบาล การคมนาคมไม่สะดวก ต้องพึ่งยาสมุนไพรและธรรมโอสถ